กิจกรรมใหม่มาละ ความลับดวงดาว เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวกิจกรรมนี้ให้ดู แจ็คพอตคือ skin เทสทอง กดดูรายละเอียด ระยะเวลา สามถึงเก้า กันยา วิธีใช้งาน หนึ่ง เลือกของรางวัลใหญ่ที่คุณต้องการให้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของดวงดาวทั้ง เก้า สอง ใช้ อาร์ พี เพื่อปลดล็อก หนึ่ง หรือ สาม ดวงดาวเพื่อรับของรางวัลที่หลับไหลอยู่ภายใน พร้อมกับพลังดวงดาวแบบสุ่ม อาร์ พี ที่ต้องการเพื่อปลดล็อก หนึ่ง ดวงดาวก็ตามนี้ สาม ดวงดาวราคาก็จะแพงขึ้นนิดนึง การปลดล็อกดวงดาวครั้งแรกจะสามารถทำได้ในราคาพิเศษ เลือกดีๆล่ะ ระวังปลดล็อกทีละ หนึ่ง หรือ สาม ดวงดาว เปิดดูของรางวัลที่คุณมีโอกาสได้รับจากเมนูด้านขวามือ สาม คุณสามารถใช้ สามสิบเก้า อาร์ พี เพื่อรีเซ็ตดวงดาวทั้งหมดเมื่อไหร่ก็ได้ พลังดวงดาวของคุณจะไม่ถูกรีเซ็ต สี่ สะสมพลังงานดวงดาวให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อรับของรางวัลขั้นสูงสุด เฮ้ย กติกาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มี สี่ ข้อ ข้อควรทราบ หนึ่ง คุณจะได้รับแชมเปี้ยนฟรีทันที หาก skin ที่คุณได้รับยังไม่มีแชมเปี้ยนครอบครอง สอง คุณจะได้รับ ห้า orb หรือว่า สาม แกแบ็ก หากคุณมี Epic หรือว่า Prestige skin ครบแล้ว ส่วนนอกนั้นก็เหมือนเดิม refund ไม่ได้ มีปัญหาก็แจ้งทีมงาน ตรงนี้ก็จะเป็นของรางวัล ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแจ็คพอต รวมพลังดวงดาวเพื่อรับของรางวัลตามปรารถนา โอเค เลือกของรางวัลก่อน อยากได้ไข่ ที เอฟ ที อ่ะ ยืนยัน โปรครั้งแรก สามร้อย อาร์ พี ป่ะ จาก สี่ร้อยเก้าสิบ เลือกโปรครั้งแรก สาม ดวง ยืนยัน ได้รับพลังงานดวงดาว หนึ่ง กุญแจ แล้วก็ออฟกับกุญแจ เปิด สาม ดวงคุ้มกว่านะผมว่า อ่ะ เปิดทีละ สาม ดวง ใช่ ใช้ สี่ร้อยเก้าสิบ เฮ้ย ได้มา สาม ออฟ สี่ร้อยเก้าสิบ สาม ออฟ ก็เกินราคาแล้วอะ แล้วก็ได้พลังงานดวงดาวมา เจ็ด เลยเหรอ โอ้โห ถ้าครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ skin เทส เล่นไม่ยากเลย ก็แค่เปิดให้ครบ เหลือ สาม ดวง ถ้าเปิดอีกทีก็ได้ไข่ ที เอฟ ที มา สาม ฟอง มาครบละ เฮ้ย โคตรคุ้มเลยอะกิจกรรมเนี้ย เปิดครบแล้วรอบหนึ่ง ใช้งบไปประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ อาร์ พี หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ อาร์ พี ก็ skin epic หนึ่ง skin อะ แต่เราได้มาเกินราคาละ ส่วนหากใครที่อยากได้แจ็คพอตก็คงต้องเปิดหาพลังงานดวงดาวให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มีอะไรมากกิจกรรมนี้เล่นง่าย ก็แค่เปิดให้ครบ ระหว่างเปิดหาแจ็คพอตเราก็จะได้ของแถมมาเยอะ โอเค หากใครสนใจอยากได้ skin เทสทอง หรือว่าใครที่เก็บ skin นี้ไม่ทันก็สามารถมาเล่นกิจกรรมนี้ได้ ก็เป็นกิจกรรมสำหรับใครที่สะสม skin ไม่ทัน ส่วนความคุ้มก็ตามนี้เลย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ อาร์ พี ได้ของเกินราคาละ Prime City Darius ผ้าคลุมโคตรเท่เลย เป็นเสื้อคลุมมีเอฟเฟกต์สีดำด้วย ถ้าว่าเป็นไง ชึบ เอาขวานปัก มาเฟีย มาเฟีย เฮ้ย เอฟเฟกต์ไฟสีดำโคตรเท่ ใส่หมวก พี่เดิลน่าจะอยู่บนปะ เฮ้ย มันเวทวะ มาช่วยหน่อย ผมกำลังเดินลงไป เอาวะ เอาไฟกันแล้ว ยังไง ได้ได้ได้ เปิดโกดเลยครับจังหวะนี้ วิ่งใส่ ดึง เฟิร์สปัดไป ได้บูเลย วิ่งโคตรไวเลย เปิดโกดมีอันนี้ด้วย <laughs> ดาเลียสโกดมันก็ยัง โอ พี อยู่วันยังค่ำ โอเค กลับบ้านเอาของ เฮ้ย เลนล่างโดน เอ่อ ผมจะเล่นเป็น Darius Trinity ยังไงครับ เลนกลางกลายเป็นไข่แล้ว ฟิดเดิลน่าจะแกงได้นะ เหมือนมันรู้เลยอะ มีแฟตนี่ แฟตใส่มาเลย โอ้ย มีคนหิวเพจอะไรอะ อุ้ย ฮัลโหล เจอสโลว์เข้าไปหน่อย เออ กลางไม่ได้เหรอเนี่ย เซตน่าจะแฟตหรือเปล่า เฮ้ย มีคนมาวอร์ด ฟิดเดิลมาวอร์ดให้ เอาแล้ว เลนกลางไม่มีไข่ โดนเดดมาร์กน่าจะตาย สู้ยากอะ ตีโคตรเร็วเลย Darius ออกไอเทมเนี่ย เฮ้ย เวลากด ดับเบิลยู มันเหมือนมีอะไรพุ่งออกมา ยังไง ฟิดเดิลอ้อมกลางแล้ว เปีย ไล่ไปไม่โดนครับ เฮ้ย สตัน น่าจะได้แหละมั้ง เฮ้ย อย่าบอกนะว่ารอดอะ โอ้โห รอดเฉย เลนล่างเราไหวไหม โอ้โห ง้างธนู ง้างธนูจนตาย <laughs> เฮ้ย ฟิดเดิลเวลหก กระโดดใส่ลักคาป้อม เพิ่งสังเกตนะเนี่ย ตอนกด ดับเบิลยู ดูนะ มันจะมีเหมือนหนามออกมา เออ โคตรเท่ดูดิ ตอนกด ดับเบิลยู อะ เอฟเฟกต์แม่งเท่จัด เลนกลางโดน กลายเป็นไข่อีกละ น่าจะได้อยู่มั้ง สวย โอ้โห แลกกัน โอ้ย โดนป้อมตีไปสองที แต่อื่นเขาบวกกันโคตรมันอะ ฟิดเดิล โห ตายหมดเลย ซาย่าสามศูนย์ ฟิดเดิลสามหนึ่ง ไปช่วยกลางดีกว่าวะ เอาเว้ย โอ้โห เริ่มสู้ได้ละ เดี๋ยวไปช่วย โดดใส่มาเลย เรียบร้อยตาย เอา เฮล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  เฟียมัน เฮ้ย กำลังจะสับเลย อืม ได้ชาร์จดาวหกร้อยห้าสิบ เลนล่างยังไง โอ้โห ซาย่าก็แรมเพจ เฮ้ย เอฟเฟกต์อะไรวะเนี่ย สีเหลืองๆ Trinity Force เหรอ ตีโคตรเร็วเลย Darius สายนี้ เฮ้ย โอเคผมหลบดึงมันได้ โอ้ยเซตมา โอ้โหอะไรไปรอดวะเนี่ย โดน shutdown เบย <laughs> shutdown กันรัวๆชอบตอนกด W ที่สุดละ skin อะ เปิดป้อม เปิดป้อม เรียบร้อยได้ first ป้อมว่ะ เฮ้ย มี blue ด้วย ป้อมล่างแตกแล้ว ดีนะได้ first ป้อมก่อน มันเอามังกร ไม่เป็นไร ปล่อยเลย กลางโดน อันติ โอ้โห โดนดาวกระจาย เฮ้ย เคสไปหาระวัง ตายหมดแน่เลย ตีนี้ เออ สวย ก็ไม่รอดอยู่ดี ไปเอาซาย่าดีกว่า โอเค มันไม่รู้ใช่ไหม ไม่รู้ก็เฮียแหละ เปิดโกดใส่ เอ้า อืม <laughs> ได้ชาร์จดาว เดี๋ยวมาปั๊บไปกันบนก่อน เฮ้ย อ๋อ แฟดยับ แฟดยับ ไม่ตายด้วย ดัก แถวนี้มีวอร์ดหรือเปล่า สักพักฟิดเดิลโดดมา เฮ้ย นี่ไง โหล เอา เอาล่าง เอาล่างมา เปิดโกดอ้อมมาละ โอ้โห ฟิดเดิลก็อยู่ มันวอร์ดเยอะจังวะ ตรงนี้มีวอร์ดอ่ะ เคลียร์วอร์ดหน่อยดิ เอาเลย โอ้ ถอยเลย สวย ได้แล้วหนึ่ง เซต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  เฮ้ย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  โอเค พลิก <laughs> พลิกเลยครับจังหวะนี้ เอส ไปมังกรมังกร ดีนะมิสเตอร์แหลกไม่งั้นตายแล้วเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนเดดมาร์กนะ What มังกรจะเกิด มา ไม่รู้ว่ามีวอร์ดไหมโอเคไม่มีมาดักตรงนี้ดักตรงนี้ ดักพุ่มนี้ดักพุ่มนี้ เดี๋ยวมันก็มาอย่าบอกนะว่าบอลลอนอะเฮ้ยนี่ไงเซตมาละ เฮ้ยมันตีอันนี้ไปทางนี้วะ รอซิว่ามีใครหลง What เอาเอาล่างต่อได้ เอาแล้วนี่ไง ไล่มา เฮ้ยนี่มันตัวปลอมนี่หว่า จะแฟดหรือเปล่า แฟดเฟีย เฮ้ยฟิดเดิล อ้าวโดนดังดิอย่างงี้ไม่ต้องหรอกมั้ง มังกรมังกร มีวอร์ดหรือเปล่าวะแถวเนี้ยถ้าวอร์ดนี่จบเลยนะ โอเคไม่มีบอลลอนได้ปะ มามาบอลลอนบอลลอน สวย มันดันต่อวะเอาจนได้ น่าจะได้ป้อมกลางกับป้อมบน ตรงนี้มีไม่มีวอร์ด ระวังตรงข้างนะไม่มีวอร์ดเลย ถอยถอยว่าละ ไม่มีวอร์ดอ่ะตายหมดปะเนี่ย โอ้ลาก่อน Let's get 'em <laughs> จะวิ่งทันเหรอวะเปิดโกดบวกเดนแมนเพจ ไม่มีวิชั่นดันลึกไป ทันสวย เจอสโลสโลอีกที โอ้โหซีซี อะไรกันนี่ แบะ เฮ้ยอะไรอะ โหล อยู่ก็เสียอินฮี แม่งเนียนว่ะ เสียอินฮีฟรีไปบอลลอนได้ปะ เตรียมไฟเอลเดอร์ เฮ้ยมามามา นี่นี่นี่ อุ้ย สับไม่ตายแล้วไง เออ มาดิ มานี่ แปดเหรอ เออ triple kill ไปดิ จบได้ ได้ Elder พอดี ยังไม่ได้กดกากอยเลย โอ้โห กดแล้วตัวโคตรใหญ่ จบจบ เดินติ จีจี